อย่าให้เห็นผมเด้อ
อย่าอย่าเห็น
เพราะว่าใจเย็น
มา ครับ เอามาถูกทางแล้วที่เขาไปยังในซอยเขามาทางพี่เขามาทางพี่
บ่ใส่
เดินมานี่เดินมานี่
เราบ่ให้เอาติดเรา อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
มามาจากไหนค่ะ มาจากไหนค่ะ จังหวัดไหน
จากกรุงเทพครับ
โอ้กรุงเทพ
กรุงเทพอ่ะมานี่
ผมมาจากกรุงเทพด้วยกันครับ
โอ้
บินมาเลยบินนครชัยแอร์มาครับ
โอ้ค่ะ
แอร์เหมือนกัน
เจ โอ อะไรนะ
เจอ่าหนุ่มสิงห์ครับผมหนุ่มสิงห์
หนุ่มสิงห์
ครับหนุ่มสิงห์ เจ โอ หนึ่งครับ
ค่ะ ช่องนี้
สวัสดีทุกคนครับ
โต้ง
ทิศโต้ง
ทิศโต้ง
โอ้นี่ตีรุ่นที่โต้งเลาะเมียงอ่ะ
คือมันยาวโพด
เออพ่อว่าให้ตัดไหม
ตั้งให้ไม่อยู่
โอเค
บังเอิญว่า
เฮ็ดตรงเลาะบ้าน
ไปพ่อกันด้วยตอนไหนกรุงเทพ
ค่ะค่ะ
พอดีนั่งรถคันเดียวกัน
ค่ะ
บัดนี้เห็นน้องนางอยู่ก็เลยไปทัก ทักก็เลยมาน้ำกันเลยก็เลยชวนมาน้ำกันเลย
เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
โดยไม่ได้นัดหมาย
โดยบังเอิญ แต่เรามีหัวใจเดียวกัน
มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มา
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
มาอาบน้ำอาบท่าค่ะ อ่า
โอ้ คุณน้อยใส่ชุดนอนเหรอครับ
ไม่เพิ่งอาบน้ำเสร็จเตรียมตัว
แล้ว
อันนี้อันนี้แม่ครู
อ่านี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับครับ
เอานั่งตามมัธยาศัยมา
หาช่องว่างให้ตัวเองนะคะ
อันนี้คือ
สำนักงาน
สตูดิโอใช่ไหมครับอันนี้สตูดิโอ
สตูดิโอ
ไม่รู้เป็นคืออะไร
บริษัท
มันมั่วไปหมด
สตูดิโอนะครับ อันนี้ที่ที่เหมือนคุณน้อยที่ไลฟ์สดอะไรอยู่
นี่นั่งอยู่ตรงนี้
เลย
ไม่นั่งตรงนี้ก็นั่งตรงพื้นนั่น
อ่าเชิญ เอาไปนั่งพักข้างในก่อนก็ได้
กี่นาทีแล้ว
อ่าเรียก
สบายไม่ต้องเกรงใจ
เลย
ครับ
แม่นครับผม เห็นนั่งรถมาอยู่เมื่อคืนเนี่ย
อืม เพิ่นไล่สดมาติ
ว่านี่สิได้เบิ่งไลฟ์สดอยู่
บ่นั่นล่ะกับบ่นี่ว่าสิได้
อ๋อ
มีหมู่มาน้ำ
เอา survey ก็ได้ survey ก็ได้
เซเว่เลยค่ะ
เดี๋ยวจะให้เขาถ่ายคลิปต่อ
อ่าจ้าจ้าจ้า
ออกมาจากได้จังโมงครับผม
ถ้าถึงแปด
ผมมาตั้งแต่
อะไรนะ
ถ้าถึงแปดแล้วก็ปิดคลิปเลย
โอเค
เดี๋ยวลูกๆน้องๆจะไปข้างบ้าน
อ่าข้างบ้านดีกว่า ตรงตรงมุมกาแฟ ตรงมุมกาแฟ
ครับครับ
โอเค เชิญข้างบ้านเลย
มันจะบรรยากาศ
เดี๋ยวปิดคลิปแล้วมันบ่เนี่ย ปิดคลิปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอีกรอบนึง
เดี๋ยวจะถามก่อนเพราะว่าจะคอนเทนต์ต่ออยู่ตอนนี้
อ่า
ปิดคลิปแล้วมันบ่
ค่ะปิดแล้วค่ะ
คือตอนนี้ให้ยืดให้มันได้แปดก่อนนะ แต่ละคนยืดคลิปให้มันได้แปด
หยุดเลย
ตอนนี้ยังตอนนี้อยู่ประมาณ
อ่า